Hi, welcome to Decide Your Dream Channel นะคะ Channel ที่จะแนะนำให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาให้กับน้องๆที่กำลังหางานอยู่ตอนนี้ค่ะ Hello, welcome back to EP 5 นะคะ ตามที่สัญญาเลย วันนี้เราจะมาดูเรื่องของวิธีการแต่งหน้าไปสมัครงาน แล้วก็พี่จะแนะนำ Product ให้กับน้องๆเนาะเพื่อที่จะให้ไปเพิ่มความสวยความหล่อ แล้วก็สร้าง first impression ที่ดีในการสมัครงานนะคะ และเหมือนเดิม พี่ทิ้งลิงก์ Facebook ไว้อีกละ <laughs> เพื่อที่จะระหว่างที่น้องๆเตรียมพร้อมเรื่องความสวยความงาม อย่าลืมนะคะคลิปนี้พี่จะทิ้งลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของ English Test ให้น้องๆเนี่ยไปทำดูเพราะว่าบางบริษัทส่วนใหญ่เลย เขาจะมีแบบทดสอบภาษาอังกฤษก่อนที่น้องๆจะได้สัมภาษณ์งานเนาะระหว่างแบบกรอกใบสมัครเสร็จน้องๆก็จะได้ทำ personality test English test ลองไปทำระหว่างที่เราเตรียมความพร้อมในการแบบความสวยความงามในการไปสมัครงานเนาะคลิปที่แล้วที่พี่ทิ้งลิงก์เป็น personality test คลิปนี้เป็น English test ตามไปทำกันนะคะ จะได้เตรียมความพร้อมแบบเปิดประตูบ้านออกไปปุ๊บ พร้อมค่ะพี่โนราไม่ว่าหนูจะเจออะไรทั้ง resume English test personality test เขียน cover letter ก็แล้วเนาะแล้วก็ทำ resume ก็แล้ว เราเกือบจะพร้อมแล้วนะเด็กๆนะ เหลือแต่แบบคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปแบบดูแลพื้นฐานผิวหน้า ตอนนี้เราไปดู Product ที่เราจะแต่งหน้ากันค่ะ พร้อมหรือยัง แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คลิกให้แบบเป็นกระดิ่งเตือนว่าแบบว่าเฮ้ยพี่โนราอัปเดตคลิปอีกแล้ว ตามมาดูกันจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆสำหรับอนาคตน้องๆนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะสำหรับคลิปแต่งหน้าของเรา พี่จะไล่ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยดีไหมสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าจะทำผมอย่างไร หรือว่าน้องๆผู้หญิงที่จะแบบอาจจะปล่อยผมหรือว่าผูกผมหรือว่าใครที่ไปดูวิดีโอพี่แล้วที่พี่เคยลงไปประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว วิธีการทำผมบัน ผม French twist หรือว่าผมแบบหางม้าทำอย่างไรใช่ไหมน้องๆตามไปดูได้ ส่วนน้องผู้ชายเดี๋ยวพี่จะลงแบบผมไว้นะคะ ว่าแบบผมไหนที่ควรทำหรือว่าเป็นแบบผมที่สุภาพในการที่เราจะไปสัมภาษณ์งานเนาะตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก่อนตั้งแต่หัวจรดเท้าเนาะเริ่มที่ผมเนี่ยถ้าน้องๆคิดว่าน้องๆจะปล่อยผมใช่ไหมคะ อย่าลืมนะดูแลสุขภาพผมด้วยตัวนี้ของ L'Oreal ที่พี่ใช้พี่รู้สึกว่าเวลาเราสระผมเสร็จปุ๊บแล้วมันแบบ ต้องใช้น้ำมันในการที่แบบทำให้ผมชุ่มชื้น ตัวนี้พี่ว่าเลิศอยู่นะ มันใช้ได้ทั้งแบบ ถ้าผมน้องๆแห้งมากน้องๆอาจจะใช้ก่อนที่น้องๆจะสระผม แล้วก็สระผมเสร็จปุ๊บ เป่าผมแห้งเสร็จปุ๊บ หรือว่าอาจจะใช้ระหว่างก่อนเป่าผมก็ได้ คือตัวนี้ดีมากทำให้ผมนุ่มสวยแล้วก็เงางาม นุ่มสลวยและเงางาม <laughs> พูดเร็ว อ่ะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่น้องๆทำผมทรงอะไรก็แล้วแต่ที่น้องๆต้องการ ถ้าน้องๆอยากจะทำ bun หรือว่าทำ French twist เนี่ย อุปกรณ์ที่น้องๆต้องมีเลยคือ 1 ตัวนี้เป็นเหมือนแบบเจลเพื่อที่จะทำให้ผมเราไม่ฟูมาก แล้วก็ช่วยทำให้เก็บผมนะคะ แล้วก็น้องอาจจะแบบใช้ยางผูกผม แล้วก็กิ๊บดำเนี่ย นะลองไปดูวิดีโอที่แล้ว ก็คือนี่แหละเป็นอุปกรณ์เลย 1 เจล 2 ถ้าน้องจะทำ bun น้องต้องมี ยางผูกผมนะ แล้วก็ตามด้วยสเปรย์สเปรย์ตัวนี้ดีมากนะ พี่ว่าเลิศอยู่นะ ขวดหนึ่ง80 กว่าบาท อัดตามหลังอีกทีนึง เพราะฉะนั้นจะมี 5 อย่างนะคะสำหรับอุปกรณ์ผมและต่อไปอะไรเอ่ย สำหรับน้องๆที่เป็นสิวอันนี้พี่เพิ่งได้trick มา เพิ่งสั่งมาจาก Lazada คือแบบดีมาก ตัวนี้น้อง เป็นคลิปไม่ใช่สิเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวแบบกดสิวอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องใช้มือใช่ไหมมันสามารถแบบ พอดีตอนนั้นพี่อยู่สิงคโปร์แล้วพี่เห็นตอนที่เขาแบบนวดหน้าให้พี่แล้วเขาใช้ไอ้ตัวนี้กดอ่ะคือมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เชื้อโรคมันจะไม่มีไงคะ ถ้าเราใช้มือใช้เล็บอีเชื้อโรคเยอะมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ลองไปสั่งดูนะไม่ถึง100พี่สั่งมาแล้วพี่ใช้แล้วแล้วมันดีมาก แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องไปโดนหน้าเราเยอะ จะได้สวยๆใช่ไหมสร้าง first impression ตามที่ย้ำไปเลยอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องอุปกรณ์แต่งหน้ากันว่าเราต้องมีอะไรบ้าง ถ้าน้องๆอยากจะลงทุนกับตัวเอง แล้วก็อยากจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น แล้วก็เวลาไปสมัครงานอยากจะมีความมั่นใจ 100%อย่างแรกที่พี่จะแนะนำนะเป็น primer primer เนี่ยจะทำให้ ผิวของเราติดทนนานเวลาเราใช้ครีมรองพื้น หรือไม่น้องๆคิดว่าโอ๊ยพี่โนราเยอะไป primer ของ Maybelline Fit Me อ่ะดีมาก แล้วก็ใช้ primer มันเหมือนจะทำให้อะไรล่ะ มันจะทำให้ครีมรองพื้นติดนาน ไม่ว่าน้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ พี่มีน้องผู้ชายที่จะไปสมัครงานแบบสจวตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ primer แล้วก็ตามด้วยครีมรองพื้น ครีมรองพื้นตัวนี้คือเลิศค่ะเด็กๆ ขวดหนึ่งประมาณ 230 กว่าบาท ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ตามด้วยครีมรองพื้นเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวนะก่อนที่พี่จะไปขั้นตอนต่อไป พี่ได้ลอง 2 ตัวนี้ Cathy Doll แล้วก็แป้ง ถ้าน้องๆคิดว่าพี่โนราหนูไม่ชอบแต่งหน้าหนาไป น้องๆเห็นหน้าพี่วันนี้ไหมพี่ใช้ตัวสีม่วง แล้วก็ตามด้วยแป้ง อันนี้คือดีเหมือนกันนะคะน้องๆ ถ้าน้องๆแบบว่างานผิวผิวน้องๆดีอยู่แล้ว แต่ว่าน้องๆอยากจะแค่ให้ผิวดูเนียนเป็นงานผิว ก็คือสามารถใช้คู่ใดคู่หนึ่งได้เนาะแล้วก็จะบอกว่า สามารถเติมแป้งระหว่างวันได้นะ นี่คือเป็นอันนี้หน้าพี่ทั้งวันแล้วตั้งแต่แบบ ตอน7โมงเช้าจนถึงตอนนี้กี่โมงล่ะทุ่มหนึ่งก็คือใช้2ตัวนี้ก็คือพี่เติมหน้าประมาณครั้งเดียวเองค่ะ ครั้งสองครั้ง ก็คือยังได้อยู่อย่างที่เห็นเลย แล้วพี่ว่ามันดีดีนะ จนถึงแบบนี้พี่ว่ายี่ห้อ Cathy Doll ราคาดี แล้วก็น้องๆสามารถ afford ได้ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นทำงานถูกไหมคะ ต่อไป ลง primer ครีมรองพื้น ที่เขียนคิ้วเนี่ยพี่ใช้ตัวนี้ค่ะเอาคิ้วใช่ไหมคิ้วแล้วก็ตามด้วยตาเนาะเดี๋ยวนะ พี่ใช้ของน้องฉัดอยู่ไหนเอ่ย เป็นเหมือนเจลทาคิ้วอะค่ะน้องๆคะเป็นเจลทาคิ้วซึ่งพี่ว่าก็ดีนะ ก็เหมือนกับทำให้คิ้วได้เรียงตัวสวย พี่ไม่เคยพี่กันคิ้วตัวเองแบบนิดเดียว แต่พี่ไม่เคยแบบไปทำคิ้วหรือว่าอะไร เพราะฉะนั้นพี่แนะนำไม่ค่อยเก่งเรื่องการเขียนคิ้ว ถึงทีนี้เขียนคิ้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทาตาถูกไหมคะ น้องๆคะพี่แนะนำว่าขออนุญาตหยิบเครื่องสำอาง พี่แนะนำของน้องฉัดเหมือนกันนะ ของ Brow It ใช่ป่ะสามสีนี้ คือดีงาม น้องๆสามารถใช้ในการไปทำงานได้ มันที่พี่มันมีสี Pink Glow Extensive Nude แล้วก็ Mocha Caramel ส่วนใหญ่ที่พี่แนะนำเนี่ยมันจะเหมาะกับทุกสีผิวอะเดี๋ยวพี่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรถ่ายรูปแล้วก็ลงใน Facebook ไว้ให้เนาะเออ ก็จะมีสีนี้นะคะ โทนสีนี้ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยเด็กๆหนึ่งอันนี้เป็นโทน Mocha Caramel เนาะอ่านถูกไหมก็ไม่รู้ เผื่อน้องๆไปดูกันนะ 200 กว่าบาทเช่นกันหรือ100กว่าบาทพี่ไม่แน่ใจ อันนี้เป็น expensive nude พี่ว่าสีนี้เลิศสุดถ้าใช้ในการทำงานนะคะ แล้วสีที่ 3 จะเป็นสี pink glow ลองเลือกสักตลับหนึ่งเนาะแล้วก็ ดูว่าสีไหนที่เข้ากับเรา แล้วก็ลองไปตำกันดูนะ พี่ว่าโอเค สีที่พี่แนะนำนะ พี่ว่า สองสีนี้ พี่ใช้บ่อยมาก แล้วก็ติดทนนานด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะให้ติดทนนานกว่านั้นก็ต้องใช้ primer ตานะ primer ตาก็คือเหมือนกับเมื่อกี้ตัวครีมรองพื้นนะคะ เราต้องลงเป็น base หรือ primer ก่อนแล้วก็ค่อยลงครีมรองพื้นใช่ไหมที่ตาก็จะมีเหมือนกัน มันก็จะทำให้สีตาติดทนนานอ้าวตาแล้วใช่ไหมตาเสร็จปุ๊บมาสคาร่าตัวนี้ขอบอกเลิศ แล้วก็อายไลเนอร์ก็เหมือนกันอายไลเนอร์พี่ก็ใช้ของ Brow It ก็คือมาสคาร่าตามด้วยอายไลเนอร์บางคนอาจจะบอกพี่ว่าพี่นรากรีดอายไลเนอร์อย่างไรกรีดไม่เป็น เดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะมาสอนวิธีการกรีดอายไลเนอร์ที่แบบทุกคนทำได้ ง่ายๆไม่ถึง1นาทีนะคะอ่ะต่อไป ตาตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วย แก้มพี่ดูของยี่ห้อนี้มันติดนานอยู่นะ ยี่ห้อสสิเหรอ ยี่ห้อนี้ค่ะ ก็คือจะมี3สีนะคะน้องๆ โทนที่พี่แบบซื้อมาเป็น display ไว้แล้วพี่รู้สึกว่าสีผิว2สีแบบพี่สามารถใช้ได้ทุกสี ราคาคือดี100กว่าบาท100ต้นๆเลยแหละ แล้วติดทนนานคือว้ายอันนี้คือดีนะคะ ลองไปดูนะสีที่พี่คิดว่าใช้ได้ทุกสีผิวก็จะเป็นสีOutdoor Girl ลองไปดู อันนี้คือดี ลองมาหลายยี่ห้อแล้วพี่รู้สึกว่าอันนี้คือติดทนนานนะคะ สีแก้มก็ใช่ไหม ทีนี้สีปาก สีปากบางคนเนี่ยก็ชอบสีแดงหรือว่าอะไร แต่พี่แนะนำว่าเราเป็นนักศึกษาที่เพิ่งไปฝึกงาน อยากจะให้ทาสีแบบที่พี่ทาเด็กๆ โทนสีเดี๋ยวนะ เครื่องสำอางเต็มโต๊ะไปหมด สีแบบแนวเนี้ย สีแนวสีปาก อย่าทาอะไรที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นตาหรือปากหรือแก้ม อย่าทาอะไรที่มันเป็น glitter นะ เด็กๆ มันจะดูแบบไม่เป็น professional อ่ะ มันไม่ได้ไปปาร์ตี้ ทาสีที่ดูสุภาพเนาะ อ่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวพี่ดูให้ เนี่ย อย่างเช่นสีแบบ สีประมาณเนี้ยค่ะเด็กๆ สีชมพู สีแบบสีอิฐสีปากอะไรอย่างเงี้ย เออ ทาสีที่อย่าให้ดูมัน outstanding เกินไปสีที่สุภาพนะคะ ส่วนบางคนอาจจะมีปัญหาแบบพี่บางทีพี่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้อ้วนกินเยอะไปหน่อย น้องๆอาจจะ อยากจะเขาเรียกว่าอะไร ทา contour ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีทา contour เช่นกันนะ ว่าจะแต่งยังไงให้หน้าเราดูเรียวแล้วก็เล็กลงนะคะ contour พี่ใช้ของ Brow It เหมือนกันนะของน้องฉัด ซึ่งตัวนี้เหมาะกับทุก สีผิวมันทำไมเปิดไม่ได้เนาะ contour ของน้องฉัดสีมันก็จะแบบคือดีงามมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าไม่เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้จริงๆด้วยเกิดอะไรขึ้นติดหนึบเลย ไม่เป็นไร สีมันก็จะเป็นโทนแบบนี้ค่ะน้องๆคะแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนเนาะเดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดูตอนปลายคลิปว่าเวลาทา contour เนี่ยควรจะทาแบบไหนให้หน้าดูเรียวและเล็ก และที่สำคัญนะคะเด็กๆ อย่าลืมนะแปรงแต่งหน้า ถามว่าจำเป็นไหมพี่ว่าจำเป็นมันจะทำให้สีดูไม่แบบไปกองอยู่ที่นึงสามารถใช้แปรงเกลี่ยหรือว่าใช้แปรงทาหน้าได้แปรงครีมแปรงลงรองพื้นได้ ซึ่งแปรงนะคะที่พี่คัดมาแล้ว พี่จะให้น้องๆอาจจะแบบ screenshot เก็บไว้ก็มี 5 ตัวนี้ อันนี้คือพี่ใช้สำหรับแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นแบบ ใช้แป้งเวลาเติมหน้าหรือว่าแบบ เวลาแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยน้องๆสามารถใช้แปรงประมาณนี้ ทาให้ทั่วหน้าได้แล้วถึงทีนี้นะคะอันนี้เป็นแปรงรองพื้นนะคะเด็กๆอันนี้เป็นแปรงที่ใช้สำหรับรองพื้น ชี้ให้ดูเนาะอาจจะบอกรายละเอียดได้ไม่เต็มที่เพราะว่าแบบจะเน้นแบบ overall น้องๆจะได้ ไปซื้อกันได้นะว่าอะไรที่เราจะต้องมีอันนี้เป็นแปรงปัดแก้มนะคะแล้วก็ที่ทาตาก็จะมีอยู่ส่วนใหญ่พี่จะใช้แบบ3อัน ที่ทาตาก็จะเป็นแปรงประมาณนี้มันจะมีแปรงที่แบบขึ้นเพื่อที่จะแบบว่าเวลาเราทาตาเราจะได้สร้าง crease ที่ตาได้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแบบแปรงแบบเกลี่ยเนาะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นแปรงที่ทาตาธรรมดาเพราะฉะนั้นมันก็แล้วก็ส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็นแปรงแบบไฮไลท์เวลาเราจะทาแบบไฮไลท์สีที่ทำให้หน้าดูแบบดู glow หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแปรงทั้งหมดกี่ตัวล่ะ1 2 3 4 5 7ตัวด้วยกันทุกตัวถามว่าจำเป็นไหม จำเป็นค่ะถ้าน้องๆอยากสวยแล้วก็อยากจะแบบว่าให้หน้าดูแบบสีไม่กองไปอยู่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยควรจะมีแปรงนะคะแล้วก็อย่าลืมที่ดัดขนตานะจะได้ดูปังๆสวยๆแล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะส่วนเขาเรียกว่าอะไรคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดผิวพี่อยากจะบอกว่า ปกปิดแต่ว่าอย่าให้มันดูหนาเกินนะคะอย่าแต่งหน้าพี่ว่าถ้าจะให้ดูสุภาพแต่งหน้าให้เป็นงานผิวมากที่สุดห้ามใช้ glitter อันนี้แนะนำนะเราพูดถึงสัมภาษณ์งานเนาะหรือว่าห้ามใช้ลิปสติกแบบที่มันดูเยิ้มๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยควรใช้สี matte แล้วก็สีสุภาพนะคะและถ้าบางคนต้องการทาเล็บพี่แนะนำสีแบบประมาณนี้เลยอันนี้พี่ไปซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันยี่ห้อนี้มันติดนานดีนะถ้าจะใช้โทนสีก็คือใช้โทนสีนูดเนื้อเนื้อเนาะหรือไม่พี่เป็นคนชอบสีแดง ทาสีแดงได้แล้วแบบรู้สึกว่ามั่นใจดีแต่ว่าอย่าลืมทา base coat นะคะทา base coat แล้วก็ตามด้วย สีที่เราต้องการอย่าทาสีที่เป็น glitter หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นอยากจะให้เป็นสี matte แล้วก็สีสุภาพนะคะเวลาไปสัมภาษณ์งานเนาะเขาก็จะดูทุกอย่างนะคะแล้วก็สีแดงอะไรก็ทาได้นะสีอะไรก็ได้ที่เรามั่นใจแหละแต่ว่าอย่าให้มันดูแบบสีสันแบบละลานตามากเกินไปอย่างนั้นพี่ว่าไม่โอเคนะก็มีอะไรล่ะวันนี้เราก็ cover กันมากพอสมควรแล้วอ้ออีกอย่างน้องๆคะนอกจากที่เราจะทาเล็บแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วเครื่องประดับเวลาเราไปสัมภาษณ์งานใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยวันนี้พี่ไปซื้อมาพี่เห็นแบบน่ารักดีน้องๆสามารถหาต่างหูแบบสไตล์นี้ใส่ได้เลยนะแบบเป็นเพชรเม็ดเล็กๆหรือว่าแบบมีแบบเป็นมุกแล้วก็เป็นแบบอะไรประมาณเนี้ยสีที่มันแบบอะไรที่มันดูสุภาพอะพี่ว่า ควรจะนะใส่เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆแล้วก็นาฬิกาอย่าใส่แบบถ้าเป็นผู้หญิงก็คืออาจจะเป็นสายหนังสีน้ำตาลหรือสีดำหรือว่าเป็นแบบของพี่ก็ได้แบบสุภาพสุภาพเนาะแล้วก็พี่แนะนำว่าใส่นาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับไม่ต้องเยอะอย่าใส่แบบทอง5 บาทอย่างเงี้ยไปสัมภาษณ์งานมันจะดูแปลกๆเพราะพี่เคยเห็นไงแล้วแบบพี่นึกในใจอุ้ยกลัวโจรเข้าบ้านพี่จังน้องๆใส่ทองเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบใส่อะไรที่ให้เกียรติสถานที่เพราะว่าที่พี่แชร์ความรู้วันนี้พี่อยากจะให้น้องๆไปสมัครบริษัท international แล้วเขาดูน้องๆให้เป็นภาพลักษณ์ในแบบ professional ดูเสร็จปุ๊บแล้วแบบน้องๆดูแลตัวเองดี ใส่อะไรไม่เยอะเกินไปใส่อะไรที่มันสุภาพแล้วก็แต่งตัวอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะมาชมกันคลิปหน้านะคะอ้าวตามที่สัญญาเลยว่าจะสอนวิธีการกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ contour เราตามมาดูกันต่อเลยค่ะ อ่ะตอนนี้มาดูวิธีการกรีดอายไลเนอร์เพราะว่าเวลาพี่ไปสอนน้องๆหลายคนที่กรีดอายไลเนอร์ไม่ค่อยเป็นเนาะพี่ใช้ของเราอีกตัวนี้นะคะแล้วมันจะเป็นแบบสองด้านเป็นด้านแบบ เป็นหัวแบบนี้กับเป็นหัวอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่จะเริ่มจากหัวแบบนี้ก่อนน้องๆที่กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นแต่ว่าอยากกรีดแล้วให้ดูสวยพี่จะทำให้ดูเนาะก่อนอื่นน้องๆต้องยกตาขึ้นแล้วก็กรีดตามเส้นของตาเราเองนะแล้วอย่าทำแบบนี้มันจะดูแบบเดี๋ยวตาเราลงแล้วมันจะดูไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนขั้นตอนที่หนึ่ง ทำตาแบบขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็กรีดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูพี่อันนี้พี่ไม่ได้กรีดอะไรเนอร์ กรีดให้ชิดกับขอบตา เห็นไหมเอาตามรูปตาเราเลยแล้วก็เราก็ค่อยแบบดึงขึ้นใช่ไหมแล้วก็เราก็ค่อยกรีดขึ้นนิดนึง ประมาณนี้เลยอ่ะอีกข้างหนึ่งจำไว้นะคะดึงตาเสร็จปุ๊บกรีด เอาให้ชิดขอบเส้นตาเราอะค่ะ ค่อยๆกรีดไปให้ชิดใช้เวลาต้องใจเย็นนะเวลาสัมภาษณ์งานอะ เผื่อเวลาแต่งหน้าไปเยอะๆอ่ะ เห็นไหมแล้วหลังจากนั้น ใช้เป็นแบบ ฝั่งนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรหัวเมจิกเหรอ ขึ้นเสร็จปุ๊บ กรีดให้มันมีความคมชัดนะคะ เห็นไหมพี่กรีดตาเยอะๆไม่ได้เพราะหน้าพี่จะดุ เคยไปสัมภาษณ์งานอ่ะแล้วเขาบอกว่าเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไหมเพราะว่าเธอหน้าดุ <laughs> จริงๆนะเขาถามเขาบอกว่าพี่หน้าดุก็เลยแบบจะกรีดตาจะกรีดอะไรพี่อยากจะให้แบบน้องๆเข้าถึงพี่มากที่สุดเพราะว่าถ้าพี่ดูหน้าดุแล้วเดี๋ยวน้องๆจะเผ่นหนีหายไปหมดอย่างที่สัญญาอย่างที่สองคือ contour นี่เปิดเอ๊ะไม่ใช่อันนี้สิ เพี้ยนละพี่เปิดได้แล้วเมื่อกี้นี่ไง contour ของน้องฉัตรนะคะ contour หลายคนที่ contour ไม่เป็นอยากจะให้กำลังใจเนาะเวลา contour เนี่ยเอ้าพี่ลืมเอาแปรง contour ลงมาแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะใช้ แปรงไหนก่อนดีอะเอาแปรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ พี่จะใช้สีเวลาเลือกสี contour นะคะเอาให้สีที่มืดกว่าหน้าเราเบอร์นึงอ่ะน้องๆดูหน้าพี่ตอนนี้นะ หน้าบานเพราะไม่ได้ทา contour ใช่ไหมพี่จะลองใช้สีนี้ดูนะคะน้องๆนึกน้องๆเขียนเลข3เป็นใช่ไหมเชื่อว่าทุกคนทำเป็นเลข3เป็นน้องๆสามารถแบบ ปัด ตรงรูปผมเนี่ยคิดถึงเลข3ไว้นะแล้วเวลาน้องปัด contour ปัดให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะน้องๆเห็นตรงนี้ไหมตรงปลายจมูกอ่ะอย่าปัดให้ลงอยู่ใต้จมูกนะมันจะทำให้หน้าเราเหี่ยวก็คือปัดให้อยู่ตรงโหนกแก้มตรงนี้ใช่ไหม ลืมแปรง contour ได้ยังไงแล้วก็ค่อยลงมา นึกถึงเลข3เข้าไว้นะคะปัดตรงผมตรงเนี้ยแล้วก็อ่ะ อย่าลืมนะอย่าปัดให้แบบว่าอยู่ตรงข้างใต้จมูก เห็นไหม หน้าหายเห็นป่ะความต่างระหว่างอีกข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งหน้าพี่หายไปเลยตรงนี้เห็นไหมเหมือนกับเราจะลบสิ่งที่เราไม่อยากเห็นน่ะเด็กๆนี่เลย เห็นไหมเห็นความต่างไหมพี่เห็นอยู่นะเพราะเราเห็นป่ะ แล้วก็อ่ะอีกข้างหนึ่ง มาลบความไม่สวยออกไปใช่ไหมอยากหน้าเล็กหน้าเรียว คือตอนนี้พี่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าแบบนะสำคัญตรงที่ว่าพี่ต้อง มาให้ความรู้น้องๆมากกว่าเห็นไหมก็เป็นเลข3หน้าเล็กมาก <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะกรีด contour นะไม่ใช่กรีด ทา contour ประมาณนี้เลยเห็นไหมจากเมื่อกี้หน้าบานตอนนี้หน้าหายเพราะฉะนั้นเนี่ยตามนี้เลยนะคะน้องๆถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม เหมือนเดิมคอมเมนต์หรือว่าทำนัดโทรหาพี่พี่นาสอนแต่งหน้าหน่อยทำอย่างไรคะวิธีการดูแลผิวหน้าหนูยังไม่เข้าใจอะไรก็คือสามารถส่งข้อความมาถามพี่ได้ตลอดและก็อย่าลืมนะคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมคลิกลิงก์ไปใน Facebook นะคะพี่จะแชร์เรื่องของแบบเวลาน้องๆไปสมัครงานก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของต้องการทำ personality test ใช่ไหมบางบริษัทอย่างเช่นโรงแรมงานสายบริการเนี่ยเขาอยากจะรู้จักน้องๆมากขึ้นโดยการทำ personality test เพราะฉะนั้นคลิกลิงก์แล้วก็ลองไปทำพังๆเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรจากเราฝึกตอบคำถามให้ดีนะคะ